หนึ่งเริ่ม สวัสดีครับ ช่อง กันกาย สไตล์เด็กใต้ วันนี้จะมาหาไข่อะไรเอ่ยกันนะครับ นี่พี่กัน สวัสดีครับก่อนเร็วลูก
ครับ อ้าวน้องกายดีครับเร็ว
น้องกายสวัสดีครับ
ครับ
พอดีเด็กใต้นะครับผมจะพูดใต้เดียวทุกคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง
สวัสดีครับ
ก็เลยต้องเป็นภาษากลางนะครับ ต้องให้พูดเป็นภาษากลางก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ไข่อะไรก็ไม่รู้ ของเด็กมันจะเล่น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เริ่มวิธีการแกะ
อ้าวแกะแล้วนะ นี่ข้างใน มี6 ลูก เอามาเดี๋ยวลูกที่หนึ่ง เอานั่งก่อนลูก ลูกที่หนึ่ง โอ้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 ข้างในจะมีอะไรนะ นี่
อันนี้ อันนี้ นี่ครับ
เดี๋ยวเราแกะกันก่อนว่าข้างในมีอะไรให้เพื่อนๆดูก่อน ไหนเนี่ย ข้างนี้เป็นขนม นี่
<laughs>
<laughs> เด็กๆผิดหวังกันใหญ่อ้าว มาแกะข้างนี้ดู นี่
อุ้ย
อะไรพี่กัน
แต่ของเย็น
อุ้ย ร
เว้นเว้นเว้น
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ถ F1 อะไรนะ F1 รถ F1
ประกอบกันยังไง นี่ไง ได้แล้ว นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ได้มาแล้วหนึ่งคันนะคะ เอาคันที่สอง พี่กันไม่สนใจอะไรเลยกินอย่างเดียว นี่ ลูกที่สอง
โหโหโห
เป็นอะไรอุ้ย
อุ้ย
นี่อะไรพี่กัน
อะไร
นี่อะไร
อะไรพี่กัน อะไร
อะไรมันคืออะไรเนี่ย
มันคืออะไร
เดี๋ยว
มันคืออะไร
มันเฮียยศ
อุ้ย
นี่ประกอบยังไงเนี่ยเดี๋ยวเอามานี่ก่อน อย่างนี้หรือเปล่านี่ เรามาดู
พี่กันไม่สนใจอะไรเลย กินอย่างเดียว
อ๋อ มันคือที่ว่าให้เด็ก อย่างนี้ใช่เปล่าวะ
ชายดินซ่อ
โอเค อ้าว
อ้าว
อีกลูกนึง
ให้น้องกายแกะให้น้องกายแกะ
นี่ อุ้ยพี่กันนี่อะไรเนี่ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย จะวุ่นวายไปหน่อยนะคะ กับน้องกาย
ตัว
อ้าว มันคืออะไร อ่ะมันคืออะไร อ๋อ นี่เขาทำกันแบบนี้ แล้วก็เอาห่วงนี้โยนเข้าไปในนี้ นี่ไง
อ๋อ ที่โยนห่วง ที่โยนห่วงเป็นตัว อะไรของควาย ตัวอะไรใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ พอดี ป๊าป๊าน้อง พี่กันกับน้องกายเนี่ยไม่ค่อยรู้ครับ
สามอย่างแล้ว
สามอย่างนะครับ
โอเค อันต่อไปเลย
พี่กันไม่สนอะไรจริงๆโซยอย่างเดียว <laughs> โซยต่อครับพี่กัน
อุ้ย เรามาดูกันอันนี้คืออะไร
อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยเนี่ยอะไรรู้สึกว่าคุณแม่เนี่ยจะตื่นเต้นกว่าคุณลูกนะ
นี่ไง มันเป็นตัว
กระป๋อม
นี่
ยิ่งกากระป๋อม
ได้กิน
โอ้ ว้าว ตัวอะไรเนี่ยว้าว โห โหพี่กัน
ดูหน้าพี่กันสิ
<laughs> ดูนะพี่กัน
<laughs>
<laughs> โซยอย่างเดียว น้องกาย กายครับ กายลูก
ไม่สนใจ
กาย
กินอย่างเดียว
ลูก <laughs>
<laughs> อ้าว เรามาแกะลูกต่อไปกันเลย นี่ อันนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ สีชมพู เมื่อกี้สีฟ้าของผู้ชาย ทีนี้มาแกะของผู้หญิงกัน สีชมพู
โอ้ตัวอะไร ตัวอะไร
มันแบบไปสยาม
ตัวอะไรนะครับ
พี่กันบอกว่าปลาฉลาม
ปลาฉลาม พี่กัน ไหนปลาฉลามทำยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ปลาฉลามกินอะไร ฮะ ปลาฉลามกินอะไร
อุ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ นี่
โอ้น้องกาย โอ้โหลักของขโมยของไปทำข้างหลังละ
<laughs> นี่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 พี่กัน มาดูนี่เขาใส่ไว้ในนี้ นี่ แล้วมันเลื่อนได้หรือเปล่า มันมีล้อข้างหลังนี่มันมีเฟือง อ๋อ นี่ มันคืออะไรเนี่ย
โอ้น้องกาย
อ๋อ นี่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 
มันน่าจะตา
พอเลื่อนแล้วปลาฉลามมันเนี่ย
โลมาป่ะปลาโลมา
โลมา โอเค มาแกะลูกต่อไปกันเลย ลูกสุดท้ายแล้วหมดแล้ว ลูกสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวดูข้างในมีอะไร นี่ มันคืออะไร มี เฮ้ย มีผู้หญิงด้วย นี่ นี่มันคืออะไร มันคืออะไร นี่ อันนี้มันของผู้หญิง อ๋อ นี่ไง แล้วนี่มันคืออะไร
พี่กันโซยอย่างเดียว พี่กัน <laughs> น้องกายทำอะไรนะน้องกายอ่ะ
น้องกายขโมย ของไปกินแล้ว อ๋อ เนี่ย มันเป็นแบบนี้
อ๋อผู้หญิงตกเบ็ด อ๋อนักประดาน้ำ ว้า ของใช้ได้เลยนะเนี่ย เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยพี่กัน
มากินยังไง
อ้าว กินอย่างเดียว ไม่เล่นไม่พูดไม่จ้า โซยหมดคนเดียว โอ้ย โอ้ยกินโซอย่างเดียวโอ้ยเอามือไป
เดี๋ยว
อย่าเอามือไปเช็ดแบบนั้นมันเลอะ
นี่เราก็ได้มา
ทำไมมันก็
1 2 3 4 5อ้าว อีกชิ้นนึงคืออะไรไปไหนแล้วน้องกาย อีกชิ้นหนึ่ง เอานี่ไง6ชิ้น1กล่อง6ชิ้น6ลูก
พี่กัน
ยังไง
สนุกหรืออร่อย
อร่อย
<laughs> ครับ
<laughs>
ก็ขอฝากช่องกันกายสไตล์เด็กใต้ไว้ด้วยนะครับ ขอกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยลูก
ครับเอาเลยลูก
ครับน้องกายครับเร็วลูกน้องครับก่อน ครับก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเร็วบาย